กลับมาช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับที่เตรียมจะเดินทางไปร่วมประชุมอาเซียนซัมมิตที่ประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการแล้วก็จะมีการลงนามสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยนะครับติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากพี่จุเลยครับ
วันนี้จะพาคุณนิวคุณผู้ชมนะคะไปติดตามภารกิจสำคัญของท่านนายกรัฐมนตรีในเวทีต่างประเทศนะคะสำหรับเวทีการประชุมสุดยอดอาเซียนค่ะรวมถึงเวทีการประชุมอื่นที่เกี่ยวข้องก็จะจัดขึ้นที่มาเลเซียในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคมนี้นะคะแล้วยังมีอีกหนึ่งเวทีสำคัญก็คือการประชุมเอเปกนั่นเองค่ะจะจัดขึ้นที่เมืองคยองจูของเกาหลีใต้นะคะแต่ว่าหลายฝ่ายค่ะจับตาไปที่เรื่องของการลงนามในการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาในการจะสร้างสันติภาพนะคะเราพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดกันก่อนค่ะสำหรับเวทีการประชุมแรกที่ท่านนายกรัฐมนตรีเตรียมจะเดินทางไปร่วมประชุมที่มาเลเซียนะคะก็คือการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ค่ะจัดขึ้นระหว่าง 26 ถึง 28 ตุลาคมนี้นะคะซึ่งในครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการเดินทางเยือนมาเลเซียเป็นครั้งแรกของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็การประชุมจะเกิดขึ้นค่ะภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างไทยและอาเซียนนะคะโดยที่ติมอร์เลสเตค่ะจะเข้าร่วมประชุมในฐานะสมาชิกของอาเซียนเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ4ประเด็นหลักสำคัญค่ะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเตรียมจะขับเคลื่อนก็คือประเด็นเรื่องของการส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพให้เกิดขึ้นในภูมิภาคนะคะรวมถึงการสร้างให้พื้นที่ภูมิภาคอาเซียนเป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงปลอดภัยขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันระหว่างเวทีภูมิภาคนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่จะขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นที่มีความยั่งยืนนั่นเองค่ะอย่างที่กล่าวไปนะคะเวทีการประชุมจะเกิดขึ้นที่มาเลเซียในช่วง 26-28 ตุลาคมนี้นะคะนอกจากนี้แล้วค่ะยังมีประเด็นสำคัญนะคะที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วก็เปิดเผยรายละเอียดเอาไว้นะคะว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียค่ะจะเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะในการเป็นสักขีพยานสิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะก็คือการลงนามในเอกสารคำประกาศเพื่อสร้างสันติภาพแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชานะคะในร่างนี้ค่ะจะมีการกำหนดทั้งเรื่องของแนวทางการสร้างสันติภาพร่วมกันระหว่างสองประเทศนะคะซึ่งอาจจะมีการขยับเรื่องของการลงนามออกไปเป็นช่วง วันที่ 26 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะนอกจากนี้แล้วค่ะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะคะในการประชุมเวทีสุดยอดอาเซียนในครั้งนี้ค่ะจะยังมีโอกาสในการพบปะผู้นำสำคัญนะคะจากทั้งสหรัฐอเมริกาจีน ญี่ปุ่น อินเดียค่ะก็จะเป็นการพูดคุยกันนะคะทั้งในประเด็นการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจการค้าความมั่นคงในภูมิภาคและการประชุมในกรอบทวิภาคีพหุภาคีด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจการประชุมสุดยอดอาเซียนและการประชุมที่เกี่ยวเนื่องในครั้งนี้แล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่เตรียมเดินทางไปประชุมต่อเนื่องกันเลยนะคะก็คือเวทีการประชุมเอเปกนั่นเองค่ะจะจัดขึ้นที่เมืองคยองจูเกาหลีใต้ ระหว่างวันที่ 29 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีของไทยค่ะ ก็ได้มีการลงนามอนุมัตินะคะ ร่างถ้อยแถลง 5 ฉบับด้วยกันค่ะ ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการอนุมัติร่างถ้อยแถลงรัฐมนตรีเอเปกนะคะ รวมถึงร่างถ้อยแถลงปฏิญญาคอยองจู ผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษในผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนะคะในปี 2025 รวมถึงข้อริเริ่มเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ค่ะ ที่จะมีการวางกรอบในการแนวทางการพัฒนาร่วมกันนะคะ ส่วนร่างที่ 4 ค่ะ คือร่างกรอบความร่วมมือการเปลี่ยนแปลงทางประชากรในพื้นที่เอเชียแปซิฟิกนะคะ รวมไปถึงร่างที่ 5 ก็คือ ร่างความร่วมมืออุตสาหกรรม วัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์ค่ะ นี่เป็นการร่วมมือกันนะคะที่จะเกิดขึ้นในเวทีการประชุมเอเปกนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องการจะพัฒนาขับเคลื่อนร่วมกันค่ะ เพื่อให้เกิดการเติบโตที่มีความเข้มแข็ง ยืดหยุ่นยั่งยืนและก็ครอบคลุมนะคะ นี่ถือว่าเป็นการสานต่อค่ะผลลัพธ์ที่ก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2565 ไทยเคยทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะ ต้องจับตานะคะว่ารายละเอียดการประชุมในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นสำหรับบทบาทของท่านนายกรัฐมนตรี ในเวทีโลกที่สำคัญ 2 เวทีการประชุมนี้นะคะ จะช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทยได้อย่างไรบ้างค่ะ
ขอบคุณครับพี่จูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ